ตอนที่อายุสักประมาณ12ปี ผมไปจับกบกับลูกพี่ลูกน้อง อายุห่างกัน2ปี แล้วก็มีพ่อผมที่ไปด้วย หลังบ้านผมเป็นทุ่งนายาวหลายกิโล แถวนั้นไม่ค่อยมีบ้านคน บ้านคนจะอยู่ห่างกัน บางหลังก็ไกลสุดลูกหูลูกตา ตอนนั้นออกไปตอนฝนกำลังพรำๆพอให้ไฟฉายส่องกบ คนละอันเอาไว้ติดหัว พี่ที่ไปด้วยชื่อปอน ตอนนั้นผมเพิ่งเคยไปเป็นครั้งแรก พี่ปอนแกเคยไปแต่ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่ ตอนเดินเดินอยู่แกก็จะชอบคุยโม้ว่าแกเก่ง จับกบเก่ง เอาไปขายได้ทีหลายตังค์ เท่านั้นเท่านี้ เราเดินตามพ่อไปห่างๆ เพราะว่าพ่อไม่ให้เสียงดังเลย และด้วยความเด็กเราก็จะติดเล่น แหย่กันมั่งอะไรมั่ง พ่อพาเดินออกไปไกลจากบ้านเรื่อยๆ ตามทางแกก็จับกบใส่ข้อง เห็นแกเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ตัดมาที่ผมไม่ได้สักตัว พี่ปอนก็เกือบจะจับได้ แต่ก็ทำหลุดมือ แกทำท่าจับกบเก้ๆกังๆ แต่บอกว่ามาบ่อยแล้วก็จับเก่ง ผมว่าแกน่าจะคุยเยอะไปหน่อย ตอนนั้นพ่อเดินนำเราไปจนเริ่มเห็นปล่องควันอันใหญ่ มันเป็นปล่องควันที่อยู่ในโรงสี แต่มันปล่อยทิ้งน่าจะนานแล้วแหละ ไม่มีคนมาดูแล เพราะว่าเมื่อก่อนน้ำท่วม เมื่อก่อนรู้สึกว่าเจ้าของโรงสีจะชื่อเจ๊ม่วย แกเป็นลูกครึ่งจีน ขี้เหนียว รับแต่พวกพม่ามาทำงาน คนไทยนี่แกไม่เอาเลย พอมาถึงแถวรอบๆโรงสี พ่อก็บอกให้เดินห่างๆกัน กบมันจะได้ไม่ตกใจ ผมก็เดินแยกออกมากับพี่ ตอนนั้นด้วยความซน เราก็เอาไฟฉายส่องไปในรั้วโรงสี ส่องปล่องควันบ้าง หลังคาบ้าง พอส่องแล้วก็มาหลอกกันเอง ว่ามีผีเปรตยืนข้างปล่องไฟ ผีกระหังมั่ง มันบินอยู่ตรงหลังคาน่ะ แกล้งกัน ใครตกใจ ใครกลัวก็เป็นเรื่องสนุกไป ผมเห็นพ่อเดินลับหายไปตรงข้างรั้วโรงสี ตอนนั้นเป็นมุมกำแพง ผมก็รีบตามพ่อไป เพราะเห็นพ่อเดินเร็วขึ้น เริ่มไกลออกไป ไกลออกไป ผมก็รีบวิ่งตาม หันมาหาพี่ อ้าว พี่ยังยืนส่องไฟอยู่ที่เดิม แต่ท่าทางมันนิ่งแปลกๆ ตอนนั้นผมวิ่งห่างออกมาสักประมาณ10เมตร 20 เมตร มองไม่ชัดเท่าไหร่ ผมเห็นพี่ปอนมันยืนเหมือนกำลังจ้องดูอะไรอยู่ ผมก็ตะโกนเรียกมัน มันไม่มา ส่วนพ่อก็กำลังเดินทิ้งห่างออกไปไกลมากแล้ว ตอนนั้นจะตามพ่อก็ตามไม่ทัน เลยรีบวิ่งกลับไป จะไปตามพี่ แล้วบอกให้รีบตามพ่อไปด้วยกัน พอเดินเข้าไปไฟฉายบนหัวส่อง ก็เริ่มเห็นชัดขึ้น ว่าพี่มันยืนส่องไฟไปบนหลังคาโรงสี ผมเดินเข้าไป กำลังจะดึงมือให้รีบไปตามพ่อ แต่พี่ตัวแข็งแล้วก็สั่นงึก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  เหมือนกำลังหนาวเกร็ง ผมก็มองว่ามันมองส่องอะไรอยู่ ไฟตอนนั้นมันไม่ได้ชัดมาก เป็นหลอดสีส้มๆปรับความสว่างความแคบ ตรงที่หน้าเลนส์ ทำหมุนกระจก ทำให้ไฟเล็กลงก็จะทำให้ส่องไปได้ไกลขึ้น ถ้าหมุนกว้างก็จะเห็นในระยะใกล้ๆผมก็ส่อง ไปตามที่พี่มันส่องแล้วก็ มองตามก็เห็นเหมือนคล้ายตัวอะไรบางอย่าง กำลังขยับช้าๆ มันเหมือนก้อนอะไรดำๆอยู่บนหลังคาโรงสี หลังคาที่ว่านี่ก็สูงพอได้ จะว่าเป็นคนก็ไม่น่าใช่ หรือว่าเป็นลิง ตอนนั้นไม่รู้ว่าอะไรด้วยซ้ำ ด้วยความเป็นเด็กก็คิดว่าน่าจะเป็นลิง ผมก็ไม่ได้สนใจ พยายามดึงมือพี่จะไปต่อ แต่มันก็สะบัดมือออกมันบอกให้ดู ผมก็เลยปรับไฟให้เล็กลงแล้วก็ส่องให้สว่างมากขึ้น เพราะไฟผมกับไฟพี่มันรวมแสงกันคราวนี้ผมขนลุกซู่เลย ผมถามพี่ว่ามันตัวอะไร พี่พูดมาตอนนั้นหนาวไปถึงกระดูก พี่กระซิบมาว่าผี ผมได้ยินก็รีบเบียดเข้าหาพี่ ตอนนั้นบนหลังคา มันดูเหมือนคนผมยาวๆกำลังนั่งขัดสมาธินิ่ง ตัวมันดำๆมองรายละเอียดไม่ชัด แต่พอเราจ่อไฟนิ่งไปสักพัก มันเริ่มขยับตัว มันลุกทำท่าโก้งโค้งเอามือดันพื้น ท่ามันเหมือนเวลาเราจะคลาน ผมมันยาวคลุมหน้า แต่แขนมันแห้งเหมือนหนังหุ้มกระดูก ตอนนั้นไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ไม่ยอมวิ่งหนี ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นผี จนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันร้องโฮกดังออกมา ผมกับพี่สะดุ้งใจสั่น ตอนนั้นเองถึงหันหลังกลับแล้วก็วิ่งหนีออกมากันได้ พี่จะพาวิ่งกลับบ้านแต่ตอนนั้น ผมหักซ้ายเพื่อไปหาพ่อ พี่คงจะเห็นว่าผมเปลี่ยนทิศในการวิ่งมันก็วิ่งตามมา ผมวิ่งเข้าไปหาพ่อตะโกนเรียกตั้งแต่ยังไม่ถึง พ่อก็ทำท่าจะด่าแต่เห็นสีหน้าไม่ดี แกก็เลยถามว่าเป็นอะไร ก็บอกว่าเจอผี พ่อแทนที่จะปลอบคนกำลังขวัญเสียแต่พ่อบอกว่า ถ้ารู้งี้ไม่พามาให้เสียเวลา คืนนั้นผมกับพี่เดินตามพ่อไปเรื่อยๆ ใจสั่นตลอดเวลา แต่จะกลับก่อนก็กลัวเพราะต้องเดินผ่านโรงสี ก็เลยจำใจเดินตามหลังแกไปเรื่อยๆ กบเขียดไม่เอาอะไรแล้วเดินมองซ้ายมองขวากลัวมันจะตามมา พอกลับถึงบ้านตอนสักประมาณ 2:00 มารีบอาบน้ำเข้านอน ส่วนพี่ก็นอนด้วยเลยไม่กลับบ้านตัวเอง ตกตอนเช้าผมกับพี่ ไข้จับสั่นกันทั้งคู่ แม่เช็ดตัวเอายามาให้กิน แล้วก็เดินไปถามพ่อ เมื่อคืนพากันไปไหนมา พ่อก็บอกให้แม่ฟังว่ามันสองคนเจอผี ก็คิดว่ามันพูดเล่นพูดหัว หลังจากนั้นอีก 2-3 วัน ปู่มาเยี่ยมผม แล้วก็บอกว่า ผีที่เจอมันเป็นผีเฝ้าบ้าน ผีเฝ้าของ เขาน่าจะเคยเลี้ยงเอาไว้เฝ้าโรงสีตอนสมัยเมื่อก่อนโน้น แต่ตอนนี้วิญญาณมันยังไม่ไปไหน มันน่าจะยังคอยทำหน้าที่ของมันอยู่ที่นั่น ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องออกไปจับกบกับพ่อ เป็นเรื่องผีของคุณอิฐที่ส่งมาให้ผมทาง Facebook Fanpage นะครับ ขอขอบคุณคุณอิฐอีกครั้งนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ